มูลนิธิหลักเสียงเซี่ยงตึ้งโคราชครับก็ได้จัดงานมหากุศลนะครับล้างป่าช้าเก็บศพไร้ญาติกว่า สองพันห้าร้อย ศพ คาดว่าจะมีนักแสวงบุญนับพันร่วมงานกันอย่างคึกคัก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาที่มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน นายอภิภวัฒน์ตั้งนันทนาการ ประธานมูลนิธิหลักเสียงเซี่ยงตึ้งหรือว่าสว่างเมตตาธรรมสถาน องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งเป็นองค์กรคนไทยเชื้อสายจีนใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้เปิดเผยการจัดงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ เจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบเก้า มิถุนายน รวม หกสิบสี่ วันนะครับ ว่าหลังมูลนิธิได้ทำการ มีพิธีเก็บศพไร้ญาติมาแล้วรวม หก ครั้ง ครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งปีนี้เป็นปีมังกรทอง มูลนิธิร่วมกับภาครัฐและเอกชน รวมทั้งชาวโคราช จัดกิจกรรมอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณศพไร้ญาติ และถือเป็นการล้างป่าช้า หรือว่าทำความสะอาดป่าช้า เพื่อนำศพไร้ญาติรายอื่นๆมาฝังต่อไปครับ นายอภิภวัฒน์ประธานมูลนิธิกล่าวนะครับว่าการทำพิธีเก็บศพไร้ญาติทำพิธีที่ป่าช้าจีนหรือว่าสุสานเม่งยิงซัวจึง ริมทางหลวง สองสองสี่ ถนนราชสีมาโชคชัย อำเภอเมือง ซึ่งเป็นสุสานของมูลนิธิ ใช้เป็นสถานที่ฝังศพจากอุบัติเหตุและกรณีต่างๆ ที่ส่งมาโรงพยาบาลแล้วไม่มีญาติมาติดต่อรับศพและฝังศพของสถานสงเคราะห์บ้านเมตตา บ้านพักคนชราล่าสุดนะครับมีศพฝังอยู่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศพ ซึ่งก็เป็นศพเด็กทารกกว่าพันร่างครับ การทำพิธีเก็บศพไร้ญาติจะทำได้เฉพาะป่าช้าที่เก็บศพมานาน สิบ ปีขึ้นไปนะครับ โดยขุดขึ้นมาทำความสะอาดก่อนฌาปนกิจและนำไปบรรจุอัฐิที่สุสานไทยจีน บวชยินหมอ จากนั้นทุกปีจะมีการประกอบพิธีเซ่นไหว้ในวันเชงเม้งคาดว่าจะมีบรรดานักแสวงบุญและก็สายหมู่มาร่วมกิจกรรมจำนวนนับพันคน
ก็งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานการกุศลนะครับ เป็นงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าที่ยิ่งใหญ่ของของคนโคราช เพราะฉะนั้น ผมเองก็ต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง สาธุชน ทั่วประเทศ เรามามีส่วนร่วม ในการ เก็บศพไร้ญาติในครั้งนี้นะครับ เป็นก็เป็นบุญกุศลใหญ่ที่เราได้ได้สร้างขึ้นในการทำงานล้างป่าช้า ซึ่ง ศพที่มีอยู่จำนวนมากนะครับ จะได้ไป อยู่อีกภพภูมิหนึ่งที่ดีนะครับ ก็ บาง บางแห่งที่ก็จัดกันไปเนี่ยก็คือ จากประสบการณ์ผมที่ผ่านมาก็คือทุกแห่งที่เขาทำกันเนี่ยบ้านเมืองเขาก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้น คราวนี้ก็เก็บกับโคราชนะก็คิดว่า หลังจากเก็บแล้วนะครับก็บ้านเมืองเราก็ในจังหวัดโคราชเนี่ยก็คงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเศรษฐกิจก็จะดีอะไรเงี้ยนะครับทุกอย่างก็จะเพียบพร้อมไปนะครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมามีส่วนร่วมกับที่สว่างเมตตาธรรมสถาน หลักเสียงเสียงตึง
ทั้งนี้ขอเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติ ซึ่งช่วงกลางคืนนะครับก็จะมีอุปรากรจีนหรือว่างิ้ว และมหรสพสมโภชที่มูลนิธิหลักเสียงเซี่ยงตึง หรือศูนย์กู้ภัยสว่างเมตตาโคราชตลอดทุกคืนครับ